สวัสดีค่ะมาพบกับ Sao nong Han ที่บ้านจ้ะวันนี้ Sao nong Han อยู่ห้อง VIP อยู่ห้องเรานะคะเนาะ สิพากันเดินทางไปประเทศ Swiss ค่ะ ตอนนี้ จักโมงแล้วประมาณ2 โมงเช้าแล้วค่ะอยู่นี่เนาะ ท่าขึ้นเครื่องนะคะ เวลาของเรานี่อย่าพากันเข้ามานะคะ มันบ่ค่อยมีแนวอยู่แนวกินมีแต่ขนมปอกขนมปังกับไอ้ชีสกับเนยเท่านั้นล่ะบ่มีหยังหลายนะคะ บ่คือจั่งโรงแรมที่ว่า Sao nong Han ไปมาว่าหั้นค่ะเขามีบุฟเฟต์ให้อย่างดีนะคะเนาะ ถ้าไผที่เข้ามาในนี้ต้องตรวจโควิดนะคะไปตรวจโควิดหรือว่าฉีดวัคซีนนะคะเนาะ เอาละค่ะนี่นะคะเดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งนะคะว่าข้างในเป็นแนวนะคะเนาะ เดี๋ยวฝากไปทางเครื่องนะจ้า
Your hand luggage must be placed in the overhead bins or under the seat in front of you. It is forbidden to place hand luggage in front of
Cabin crew, prepare for departure. Guten Flug.
จ้าตอนนี้ Sao Nong Han ในช่องเครื่องนะคะของสายการบินของไอ้ Swiss นะจ๊ะใช้เวลาประมาณ50 นาทีค่ะ จะค่อยอัน ไอ้เขาเจ้าจะเอาเมนูในอยู่ในกินมาเสิร์ฟอาหารค่ะเดี๋ยว Sao Nong Han จะเอาให้เบิ่งค่ะว่ามื้อนี้ Sao Nong Han ได้กินเมนูอิหยังนะคะเนาะ เดี๋ยวพาชมข้างนอกค่ะอากาศดีมากค่ะมื้อนี้ท้องฟ้าแจ่มใสจ้ะไปพ้อกันนะจ้า นี่นะคะ สาว air เอาแนวอยู่แนวกินมาให้นะคะมื้อนี้ Sao Nong Han ไอ้สั่งไอ้พิเศษจักหน่อยนะคะ Sao Nong Han เบื่อขนมปังเนาะจ้ะเนาะก็เลยสั่งแบบอาหารแบบ ไอ้ผลไม้นะคะเนาะนี่นะจ้ะ <laughs> เบิ่งมื้อนี้นะคะเนาะนี่ค่ะองุ่นค่ะ นี่แหละค่ะผลไม้รากไม้เนาะจ้ะเนาะ นี่แหละจ้ะมีองุ่นมีส้มเขียวหวานมีบักนัด บักขี้เคียบักแตงแล้วก็ ไอ้ชีสแล้วก็ผลไม้รากไม้ค่ะเนี่ย พวกเนี้ยพวกชีสนะจ้ะนี่ล่ะอาหารที่ Sao Nong Han ไอ้เมนูมื้อนี้นะจ๊ะเนาะ เดี๋ยว <laughs> Sao Nong Han ขอไปกิน ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวให้เบิ่งวิวข้างนอกนะจ๊ะเนาะ
Wir verabschieden uns nun von Ihnen und hoffen, dass Ihnen der Flug mit uns gefallen hat. Besten Dank, dass Sie mit Swiss geflogen sind und auf Wiedersehen. Wir wünschen Ihnen noch eine gute Weiterreise oder einen schönen Aufenthalt in der Schweiz. Bitte beachten Sie, dass das Tragen einer Schutzmaske am Flughafen von Zürich in allen Terminalgebäuden Pflicht ist.
Vielen Dank, auf Wiedersehen.
Tut mir leid.
Das ist jetzt der Bus zuerst weg.